สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องดินดีเกิดผลดีจากพระธรรมมาระโกบทที่สี่ข้อที่สองถึงข้อที่แปด
พระธรรมมาระโกบทที่สี่ข้อสองถึงแปดพระองค์จึงตรัสสั่งสอนเขาหลายประการเป็นคำอุปมาและในการสอนนั้นพระองค์ตรัสแก่เขาว่าจงฟังเถิดมีคนหนึ่งออกไปหว่านพืชและเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสียบ้างก็ตกที่ซึ่งมีพื้นหินมีเนื้อดินแต่น้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผาเพราะรากไม่มีจึงเหี่ยวไป บ้างก็ตกกลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผลบ้างก็ตกที่ดินดีแล้วงอกงามจำเริญขึ้นเกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้าง
ข้อคิดจากพระธรรมมาระโกในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของคำอุปมาของพระเยซูที่พูดถึงเรื่องดินสี่ชนิด ดินแรกคือดินทางเดิน นะครับที่เรียกว่าฟุตปาทเนี่ยนะ นะครับเป็นดินแข็ง นะฮะหว่านอะไรลงไปก็ไม่สามารถจะเกิดผลได้ และนอกจากเกิดผลไม่ได้ปั๊บนะฮะเม็ดมันลอยอยู่กับพื้นนกในอากาศเห็นข้าวก็มาจิกกินไป นะครับก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ทีนี้สองคือดินที่มีหินปนอยู่ นะครับ หรือดินบนหินก็แล้วแต่พวกนี้พอปลูกเลยปั๊บเนี่ยมันก็เติบโตเร็วนะ แต่พอเจอแดดเข้าแดดก็เผาดินแห้ง พอดินแห้งต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาก็ตายตามไปด้วย นะครับเหมือนประเทศไทยบางพื้นที่นะที่ข้างใต้นั้นเป็นดินดานอยู่ไม่ลึกนัก เมื่อปลูกต้นไม้ลงไปต้นไม้เติบโตได้แค่ระยะหนึ่งพอรากไปชนดินดานมันก็ไม่สามารถเติบโตต่อไปได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งดินที่สามคือดินที่เรียกว่าที่เต็มด้วยหนามนะครับ เป็นดินดีเหมือนกันแต่มีหนามขึ้นปกคลุม เมื่อหว่านพืชลงไปมันเจริญเติบโตได้เหมือนกันแต่มันโตไม่ได้เพราะน้ำปกคลุม อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนดินประเภทสี่เป็นดินดีที่พร้อมให้หว่านและพร้อมเกิดผล ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโต อันนี้พระเยซูว่าเกิดผลดีแน่นอน นั้นในข้อคิดที่พูดถึงเนี่ยกำลังพูดถึงว่าการมีดินดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง การที่เกษตรกรไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ได้อยู่ในพื้นดินที่เป็นดินดีก็จะปลูกอะไรแบบไหนอย่างไรก็ได้หมด แต่ถ้าใครไปอยู่ในดินดีดินที่มีปัญหาดินแข็งดินเหนียว ดินปนหินนะฮะดินนี้เป็นรูปพงหนามก็เป็นอุปสรรคในการทำการเกษตรแน่นอนอันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูพูดถึง เหมือนกับคนเรานะฮะ ดินที่พระเยซูพูดถึงนอกจากเปรียบเป็นดินแล้วยังพูดจิตใจของคน จิตใจของคนเนี่ย เป็นแบบไหน พฤติกรรม ก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าจิตใจของคนเป็นที่ดี เมื่อเขารับพระธรรมคำสอนไป ชีวิตก็จะเกิดผลตามพระธรรมคำสอน แต่ถ้าใครก็ตามแต่มีจิตใจที่แข็งกระด้าง เมื่อพระธรรมของสุกหวานลงไป มันก็ไม่ได้เข้าไปในจิตใจของเขา และก็นกในอากาศก็มาแย่งชิงไป นะหมายว่าแล้วก็ลืมไปไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นดินที่ เหมือนดินปนหิน นะรับแล้วชื่นใจมากเกิดขนแป๊บๆแต่แท้ท้อใจเมื่อเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ไม่ไปต่อแล้ว นะฮะรู้สึกความดีมันทำยากเหลือเกินในความหมายนั้น แต่บางคนก็เป็นดินที่เหมือนมีพงหนามอยู่พงหนามที่นี้พระเยซูเราเปรียบเทียบเป็นความปารบปารบปารมความกลกวายใจความทุกข์ใจ อะไรต่างๆพวกนี้ทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ นะฮะที่จริงก็ไปได้อยู่แต่ว่ามัวแต่ไปติดกับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะไม่ไม่ไม่สู้นะฮะเมื่อไม่สู้ปั๊บก็เป็นปัญหา แต่ถ้าเราเป็นดินดีพร้อมจิตใจที่ดีอะไรตกลงไปก็เกิดผลหมดนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเยซูปรารถนาให้เราปรับสภาพจิตใจของเรา พระองค์ไม่ได้แปลความว่าดินประเภทนั้นจะใช้การไม่ได้ มันใช้การได้ถ้าเราปรับแต่งมัน นะฮะถ้าเป็นดินแข็ง ก็พลิกหน้าดินสักหน่อยหนึ่ง นะฮะดินแข็งบางแห่งดินเหนียว นะฮะ ถ้าเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ใช้หญ้าแฝกไปปลูก เพื่อให้รากของหญ้าแฝกนั้นทำให้ดินมันโปร่ง นะฮะทำให้ดินมันซุยก็กลายเป็นดินดีที่ใช้การได้ ดินมันแห้งก็อาจต้องใช้เวลาในการเก็บหินออก นะฮะขุดเอาหินออกเมื่อหินออกไปเหลือแต่เนื้อดินแท้ๆมันทำอะไรก็ทำได้ นะฮะดินที่ก็มีโพรงมีพงหนามก็สิ่งเดียวทำได้คือถางหนามทิ้งเสียนั่นก็หมายความในชีวิตเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอุปสรรคในชีวิตเราที่เราไม่สามารถดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ ให้เอามันออก ในชีวิตของคริสเตียนเราเนี่ยเรามีอะไรบ้างอะนะฮะผู้ที่เขียนพระธรรมฮีบรูว่า อะไรที่มันถ่วงชีวิตของเราอยู่เอาออกเสีย อะไรที่เป็นบาปเกาะแน่นในชีวิตเรา เอามันออกเสีย และการเอาออกนี้บางครั้งบางคราตัวเราเองเอาออกไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาคนอื่นเอาออกไปได้ นะฮะสิ่งที่สำคัญได้คือพึ่งพาพระเจ้า และจริงๆเนี่ยการพึ่งพาพระเจ้าคือทางลัดที่ดีที่สุดในการปรับเปลี่ยนชีวิตของเราจิตใจของเราให้กลายเป็นดินดี และสามารถมีชีวิตเจริญเติบโตขึ้น เหมือนคนที่พระเจ้าประสงค์ให้เป็น มีชีวิตอย่างที่คุณเป็นมีชีวิตอย่างที่คนอยากจะเป็น เพราะคนทุกคนอยากจะเป็นคนดีแต่เนื่องจากสภาพจิตใจของเรามันไม่ลงตัว นะมันมีอุปสรรคหลายอย่างเกิดขึ้นพระเจ้าช่วยเราได้นั้นท่านมีปัญหาแบบไหนอย่างไรต้องการดำเนินชีวิตเป็นชอบตามน้ำพระทัยพระเจ้าเข้ามาหาพระเจ้าพึ่งพาพระองค์พระองค์จะปรับแต่งดินของเรา เริ่มต้นจากการกลับใจใหม่สารภาพบาปพระองค์ชำระบาปให้หลังจากนั้นเชื่อฟังพระองค์เดินไปกับพระองค์ชีวิตของเราจะเปลี่ยนใหม่ทันทีนั้นขอพระเจ้าทรงนำอวยพรเราเข้ามาหาพระเจ้าและพระองค์จะช่วยเราให้กลายเป็นต้นไม้ที่เกิดผลดีเพราะว่าเราเป็นดินดีร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณในความรักของพระองค์พระเจ้าอวยพรหลายในการเรียนรู้จักการปรับแต่งดินในหัวใจของหลายให้เป็นดินดีเพื่อจะมีชีวิตที่เจริญขึ้นสู่ทางชอบธรรมของพระองค์และเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและที่พึงพอใจของคนทั่วไปขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะเตรียมชีวิตของท่านให้เป็นดินที่ดีและพร้อมเกิดผลได้อย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ การดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าคือการเตรียมดินที่ดี และเพื่อการเกิดผลที่ดี
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ